สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วค่ะพี่น้องขาเจอกันในรถค่ะ ที่ทำงานยังไม่ถึงเวลาค่ะพี่น้องขาลูกค้าคนที่สองยังไม่ถึงเวลาก็เลยมาทักทายพูดคุยก่อนกับพี่น้อง เป็นไงกันมั่งคะสบายดีกันไหมคะพี่น้องขา ที่นี่อากาศหนาวแล้วนะ ที่เนเธอร์แลนด์อะ ไม่เกิน10 องศาแล้วนะคะพี่น้อง ที่เนเธอร์แลนด์ไม่เกิน10 องศา แต่ทั่วโลกแหละ อุณหภูมิก็ต้องลดลงเมืองไทยก็เหมือนกันนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ พี่น้องอากาศเปลี่ยนมันเริ่มหนาวลงแล้วค่ะ พี่น้องขานั่นแหละ <laughs> นั่งกินนะลูกกากินะ ไม่ได้เอามีดมา แต่ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าพันคอต้องหนาๆค่ะ พี่น้องขาไม่นั้น อากาศหนาวมันเข้าไปทางตรงนี้ค่ะ จะทำให้ไม่สบายได้นะ ใครที่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ก็ ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ใส่เสื้อหนาๆนะคะ เวลาขี่จักรยานก็ต้องมีถุงมือหนาๆนะคะ พี่น้องขานั่นแหละ อร่อยลูกกากิ หวานอร่อยดี มันก็เพิ่มมาพลังงานนะพี่น้องขาลูกกากินะ เวลากินเข้าไปนะพี่น้อง กลายเป็นเหมือนข้าวนอกนามั่งอะ บางทีข้าวนอกนาคิดว่า เออทำไมตัวข้าวนอกนานะ เออ ยังไงอะพี่น้อง เอาใจเป็นคนที่เอาใจคนไม่ค่อยเป็นนะข้าวนอกนาน่ะ พี่น้องขาเป็นคนที่เอาใจคนไม่ค่อยเป็น แต่เราก็ใจดีนะ เราไม่ใช่ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ แต่เอาใจคนไม่เป็นเลย แบบว่าไม่รู้จะเอาใจยังไงนะพี่น้อง หรือพี่น้องเป็นไหมคะบางคนอ่ะ เป็นเหมือนข้าวนอกนาไหม หรือเราคิดว่านะพี่น้องหรือเราคิดว่า ตอนเด็กๆนะ เราไม่เคยมีใครมาเอาใจ ไม่เคยมีใครมาเอาใจเรานะ แล้วข้าวนอกนาก็เคยเล่าแล้วว่าข้าวนอกนาน่ะ ไม่ถูกรักตอนเด็กๆอ่ะพี่น้องไม่ถูกไม่เป็นเด็กที่ไม่ถูกรักอะนะ มีความรู้สึกว่า เรารู้สึกเสียด้วยซ้ำว่าเขาไม่รักเราแล้วเขาเกลียดเรานะ เรารู้สึกอย่างนั้นนะ แต่เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะ ว่าข้าวนอกนาเป็นใครมาจากไหนนะคะเผื่อคนมา เข้ามาติดตามใหม่ๆ จะได้รู้จักข้าวนอกนามากขึ้นไง ก็เลยนั่นแหละข้าวนอกนาว่า Khawnorknaรู้สึกตัวเองว่า เราอะเอาใจคนไม่เป็น ไม่รู้จะเอาใจยังไง เพราะเราไม่เคยถูกเอาใจอ่ะพี่น้องว่าไหม เราไม่เคยถูก คนอื่นเอาใจ แล้วคนอื่นมาประคบประงมเราเราก็ไม่รู้ว่าจะทำกับคนอื่นยังไง แต่จิตใจเราอ่ะ จิตใจเราจิตใจอ่ะข้าวนอกนาน่ะ กับคนน่ะเอ็นดูสงสารนะ อยากดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องอยากดูแล แต่เราไม่รู้เอาใจยังไง ถ้าให้ดูแลก็ไปนั่งอยู่ข้างๆ โดยที่ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ไปนั่งข้างๆแค่นั้นเลยค่ะ นั่นแหละก็มาพูดให้ฟังว่า แม่น่ะ คุณแม่น่ะ <laughs> คุณแม่ของคุณแฟนน่ะ แกไม่สบายเป็นโรคร้ายอะนะก็รู้อยู่นะแกเป็นโรคร้าย แล้วทีนี้ บางทีแกก็ ส่งข้อความเป็นเสียงมานะคะ พี่น้องส่งข้อความเป็นเสียงมา แบบว่า เพลียไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็อยู่ไกลกันข้าวนอกนาก็ไม่รู้จะทำไงก็ส่งแต่รูปหัวใจอะนะคะพี่น้องไปให้แกนะ แล้ว ส่วน คุณแฟน ของข้าวนอกนาข้าวนอกนาก็ปลอบใจเขานะเขามีทุกข์นะพี่น้องก็มีทุกข์เพราะว่าเขากลัวว่าคุณแม่ <laughs> จะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดให้ข้าวนอกนาฟังว่าเขาอยู่ได้แค่ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ปีหนึ่ง แต่ ก็ยังสาวอ่ะเขายังสาวนะ70 ปีอ่ะคนที่นี่70 ปีอ่ะสาวนะพี่น้อง80 ปีถึงจะเป็นคนแก่นะ แล้วทีนี้นั่นแหละ ก็ เขาไม่ค่อยฟังใครนะพูดถึงอ่ะเหมือนเราบอกว่าเหมือนคุณแฟนบอกว่า อย่าไปเอาเลย อะไรอ่ะที่ฉีดเข้าไปอ่ะคนที่เป็นโรคร้ายอ่ะไม่ใช่ฉีดนะก็ให้อะไรอ่ะให้โมโม่อ่ะพี่น้องอะไรนะ ให้โมโม่อะไรอ่ะที่ว่านั่นเข้าไปอ่ะ ที่มันพอเข้าไปแล้วมันร้ายแรงอ่ะมันทำให้ร่างกายเพลีย อะไรนะโมโม่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคนที่เป็นโรคร้ายโรคมะเร็งอ่ะนั่นแหละพี่น้องคงจะทราบนะข้าวนอกนาหมายถึงอะไร ซึ่งอันนั้นอ่ะนะ ที่เขาให้อ่ะอาทิตย์ละครั้งอ่ะมันทำให้เพลียแล้วมันทำให้แบบว่าไม่มีชีวิตชีวาแล้วอ่ะแบบว่าพูดก็ไม่ได้เพลียนะ แต่คุณแฟนบอกว่า คุณแฟนบอกว่าไม่ต้องเอาเพราะว่าหมอก็อธิบายแล้วว่ามันช่วยได้ไม่ถึง10%ไม่ถึง 8%แล้วมันจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ยังไม่รู้แต่ถ้าช่วยนะช่วยได้แค่ ชะลอได้แค่ไม่ถึง10%นะ แล้วยังไม่รู้แน่ชัดด้วยก็เลย คุณแฟนบอกว่า ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแกก็บอกแกจะไปเอาไอ้นั่นแหละก็อาทิตย์ละครั้งไปพ่นละอาทิตย์ละครั้งนะโมโม่นะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ พ่นอาทิตย์ละครั้งสำหรับคนที่เป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งอ่ะ หลังจากผ่าตัดใหญ่เห็นไหมที่แกผ่าตัดใหญ่อ่ะคลิปก่อนที่เราไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ผ่าตัดใหญ่ได้แค่2 อาทิตย์ก็ไป ให้นั่นแล้วไป เอาอะไรอ่ะ นั่นแหละโมโม่นั่นแหละ ไปเอาไอ้นั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้ว คุณแฟนเขาก็โกรธว่าทำไมต้องไปเอา มันไม่ได้ช่วยอะไรช่วยแต่ เหมือนกับว่าถ้าพูดหยาบๆนะช่วยแต่ให้ตายเร็วอ่ะเขาจะให้ตายเร็วลงตายเร็วลงอ่ะ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละอย่างนั้นแหละ แล้วทีนี้ แกก็ไปเอาแล้วแกเพลียมากเลยพูดก็ไม่มีแรงอ่ะนะพูดมาในข้อความอ่ะ ก็นั่นแหละข้าวนอกนาก็ไม่รู้ว่า ข้าวนอกนาจะเอาใจเขายังไงกับพี่น้องค่ะเพราะว่าเราก็เพิ่งรู้จักกันด้วยค่ะ เพิ่งรู้จักกันกี่ปีประมาณ3 ปีอะนะเพิ่งรู้จักกันด้วยแล้ว ก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยอยู่ไกลกันด้วยข้าวนอกนาก็ไม่รู้จะเอาใจยังไงพี่น้องเป็นไหมคะ ไม่รู้จะเอาใจยังไง นั่นแหละก็เลยมาพูดคุยกันนะใครเป็นเหมือนข้าวนอกนามั่งแต่ข้าวนอกนาน่ะพยายามว่าปลอบใจเขาส่งหัวใจอะไรไปส่งหัวใจอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละบางทีเขาหนักใจนะไม่รู้จะปลอบใจยังไงแต่ตัวเขาอ่ะเขาไม่ค่อยฟังใครเขาไม่ค่อยฟังแล้วเขาไปป้น ตัวยาตัวนั้นเข้าร่างกายอ่ะลองคิดดูที่มันหนักขนาดไหน นาข้าวนอกนาก็เลย พูดกับคุณแฟนว่า เขาต้องรู้ตัวของเขาเองถ้าเราไป อะไรนะเราไปคือว่าเราไปเป็นห่วงมากเราก็สุขภาพเสีย เพราะว่า ทุกคนพูดว่าไม่ต้องเอาแต่เขาให้เขาจะไปเอาจะไปพ่น ในตัวนั้นน่ะนะ แล้วทีนี้นั่นแหละก็ ใครที่อยากได้อะไรใครจะทำอะไรกับตัวเองก็ตัดสินใจนะแล้วก็ ตัดสินใจเองได้อะไรจะเอาอะไรก็ได้อันนั้นคือว่านั่นแหละ จะให้ ข้าวนอกนาไม่อยากให้ใครตายเร็วหรอกพี่น้องอยากให้อยู่ด้วยกันร่วมโลกนี่แหละแต่ถ้าตัวเองเอาเองทำเองคิดเองโดยที่ว่าคนอื่นลูกๆอะไรอย่างเงี้ยห้ามก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะทำไงนะ ก็เลยนั่นแหละเห็นแบบว่า คุณแฟนอ่ะเขาไม่มีความสุขกับพี่น้องก็เศร้า ก็นอกนาก็เลยมาพูดเรื่องว่าเราไม่รู้จะเอาใจยังไงอะค่ะพี่น้องค่ะเราก็ ตอนเล็กๆก็นั่นแหละ อย่างที่บอกอะไม่เคยมีใครเอาใจนะ นั้นคลิปหน้าข้าวนอกนาจะมาเล่าเรื่องตัวของข้าวนอกนาว่า เป็นยังไงมาจากไหนนะเผื่อคน มาดูใหม่ๆนะพี่น้องมาดูใหม่ๆอ่ะยังไม่รู้จัก Khawnorkna นะคะ นั้น Khawnorkna ไปก่อนขึ้นไปข้างบนไปช่วยลูกค้าคนที่สองนะพี่น้องก็จบคลิป เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ Khawnorkna เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ